เริ่มเลยนะครับ
ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สาขาวิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตอนนี้มาเจอกับ
โค้กครับผม
โค้ครับ แล้วก็
นาทีครับใช่แล้ว
นาทีครับ โอเค วันนี้มีอะไรให้เราดูครับ
วันนี้เรามีงานวิจัยของเรานะครับ ที่กลุ่มของเราสนใจนะครับเป็น
กลุ่มของอาจารย์
อาจารย์นิธิมานั่นเองครับ
อาจารย์ที่มาอยู่นี่นะครับ
นิธิมาครับผม
<laughs> อ่ะ เป็นไงครับ
คือเราทำงานเกี่ยวกับการผลิตไฮโดรเจนครับผมเพราะว่าแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยจะเป็นพลังงานทางเลือกใหม่นะครับมาใช้แทนพลังงานไฟฟ้าหรือว่าพลังงานจากพวก
อ่าฮะ ครับ
fossil fuel นะครับ
ฟอสซิล ใช่ครับ
อ่าฮะ
โดยเราสนใจในการผลิตไฮโดรเจนจากปฏิกิริยา photocatalytic water splitting นั่นเองครับ
ครับ
ก็คือง่ายๆคือการแตกตัวของน้ำ
ใช่
อ่
การแตกตัวของ
นั่นเอง
า
น้ำเรา
แล้วให้เป็นไฮโดรเจนออกมา
อือฮึ
ใช่
อ่าฮะ
จากเราจะมีแค่แสงกับน้ำแล้วก็ตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ ช่วยในการผลิตแก๊สไฮโดรเจน
อือฮึ
นั่นเอง
นะครับผม โอเค แล้วก็ เราเนี่ยสนใจเตรียมวัสดุ
เป็นยังไงครับ
ที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ ที่หลากหลาย
ใช่อาทิเช่นอาทิเช่น
อย่างอะไรบ้าง
คือของผมมันก็จะเป็นพวก layer ไททานิกนั่นเองก็คือเป็นตัว ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่เป็น layer นะครับเป็นสองมิติ
ก็คือเป็น catalyst ที่ปิดชั้นๆ
ใช่ครับใช่
ได้ครับ ของผมก็จะเป็นพวกแคดเมียมพวก metal sulfide นะครับลงในตัว
อ่า
clay mineral นะครับ
อันนี้เป็น
แล้วก็
quantum dot ปะ
ไม่ครับไม่ใช่
ไม่เป็นเหรอ
เป็น composite กัน
ครับ
เป็น composite อ่ะฮะ
เฉยๆครับ
เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างการ set reactor กันนะครับ
อ่า ครับ
ในการผลิตแก๊สไฮโดรเจนจะเป็นเหมือนภาพนะครับ เราจะมีตัว
อันนี้เป็นภาพ
reactor ใหญ่นะครับ ที่เอาไว้ใส่น้ำ
อันนี้ reactor นะ
ใช
ใช่ครับ แล้วก็ใส่
่
catalyst ลงไปในนี้
อ่าฮะ
แล้วเราก็จะปิดตัวนี้เข้าไปนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นที่ flow น้ำนะครับ แล้วก็ใส่ตัว lamp ของเราลงไปครับ ตัวนี้ครับ
เป็นตัวให้แสงเนาะเพราะว่าเราจะใช้แสงจาก
ตัว
ตัว
ให้แสงจาก lamp นะครับ
หลอด
เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำการ stir ไว้ปุ๊บเขาก็จะ รับแสงเข้าไป
ครับ
ตัว catalyst ก็จะทำให้น้ำแตกตัวได้ดีขึ้น ผลิตแก๊สออกเป็นไฮโดรเจนแก๊สซึ่งเราจะ
อ่า
collect แก๊สนะครับ โดย ต่อท่อออกมานะครับ อันนี้จะเป็นแก๊สจะเห็นได้ว่าแก๊สที่เกิดขึ้น จะประมาณนี้ครับ แล้วก็น้ำ
อ่า
ถ้ามีแก๊สเกิดขึ้น แก๊สก็จะมาแทนที่น้ำในส่วนของตรงนี้ครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
แล้วเรารู้ได้ไงครับว่ามันจะมีแก๊สไฮโดรเจนเกิดขึ้นครับ
เราก็ต้อง ใช้ การตรวจสอบนะครับ โดยใช้เครื่องมือแก๊สโครมาโตกราฟีนะครับ
อ่า
เราก็จะเก็บแก๊สที่ผ่านสายยางท่อนี้มานะครับ เราจะ จิ้มลงไป
ครับ
แล้วก็ดูดแก๊สออกมา
อ่า
นี่เลย
แล้วก็เอาไปวิเคราะห์โดยใช้เครื่อง GC ครับ
GC เป็น GC อะไรครับ
ใช่ครับ
แก๊สโครมาโตกราฟี
แก๊สโครมาโตกราฟีครับ
โอเคครับครับ
นั่นแหละครับ
โอเคถ้าเกิดสนใจอยากจะมาใช้งานวิจัยนี้ต้องทำยังไงครับ
ติดต่อมาได้เลยครับที่ภาควิชาเคมีนะครับ
อ่าฮะ
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ บอกว่าอยากมาทำงานวิจัยร่วมกับอาจารย์นิธิมานะครับ
โอ้
ครับ
อ่าใช่ครับ โอเคครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณ โค
ครับผม
กับ
มาดีครับ
นาทีนะครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ